สวัสดีครับท่านผู้ชมครับครับเมื่อวานนี้นะครับเราได้กล่าวถึงเรื่องของกว่าจะถึงนิพพานนะครับมาจนถึงที่เป็น บันทึกของวันที่ สิบเก้า กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ คือเรื่องกายที่ไม่มีจิตมีชีวิตกายที่ไม่มีชีวิตนะครับจิตที่มีใจครองนะครับจิตที่ก็ไม่มีใจครอง กายที่ไม่มีชีวิตจิตที่ไม่มีใจครองกายกับจิตเป็นของคู่กันไม่ว่างไม่วางจิตก็ไม่วางกายดังนั้นจึงให้พิจารณากายจนถ่องแท้เพื่อจะได้วางจิตเหมือนคนตายที่มีชีวิตจิตที่หลุดพ้นนะครับเรามาถึงตรงนี้กันนะครับเมื่อวานนี้ครับ โดยมีคำแนะนำนิดๆหนึ่งว่าผู้ที่จะสำเร็จกิจในโลกนะครับต้องตัดสามอย่างคือหนึ่งตัดกายนะครับสองตัดกามสามตัดเกียรตินะครับนี่คือสามข้อเทคนิคง่ายๆในการที่จะสำเร็จกิจในโลกนะครับครับ ต่อไปนะครับเราจะมาถึงบันทึกวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับการเกิดทุกข์การดับทุกข์ตามแบบอายตนะบันนะครับตามแบบอายตนะบันครับ อายตนะภายนอกหกได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ เหมือนปลั๊กตัวเมียนะครับอายตนะภายนอกได้เปรียบเสมือนปลั๊กตัวเมียสัมผัสกับอายตนะภายในหกอายตนะภายในหกอันได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ซึ่งเปรียบเสมือนปลั๊กตัวผู้นะครับเมื่อมีผัสสะ ต่อกันจึงเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น ซึ่งก็คือจิตนั่นเองนะครับเพราะจิตมีอวิชชา จึงก่อให้เกิดนามรูป เพราะมีนามรูปจึงมีสมมุติ เพราะมีสมมุติจึงเกิดบัญญัติแต่จึงมีบัญญัตินะครับเพราะมีบัญญัติตั้งแต่งนะครับจึงมีตั้งแต่งเพราะมีบัญญัติจึงมีอุปทานนะครับ เพราะมีอุปทานจึงให้เกิดภพ เพราะมีภพจึงได้เกิดชาตินะครับอันนี้ก็คือไล่มาจนถึงลำดับการเกิดชาตินะครับครับ หลักความจริงนะครับคือหนึ่งเราจะห้ามอายตนะภายในไปสัมผัสกับอายตนะภายนอกไม่ได้นะครับสองเราจะห้ามไม่ให้ผลของการผัสสะเกิดนามรูปนามหรือขันธ์ห้าไม่ได้ครับสามเมื่อเมื่อเกิดรูปหรือสิ่งปรากฏแล้วจิตจะนำเอาสัญญาณที่ปรากฏนั้นไปสู่สัญญาทันที เมื่อจิตมีความจำได้แล้วจิตก็จะมีวิญญาณเครื่องรับรู้ทันที คือรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ สี่เมื่อจิตมีวิญญาณครองแล้วจิตก็จะถูกปรุงแต่งคือจิตมีสังขารนะครับ จิตที่ถูกปรุงแต่งแล้วจะเกิดการเสวยอารมณ์ เป็นสามลักษณะก็คือเป็นสุขเป็นทุกข์แล้วก็เป็นกลางๆหรืออยู่เฉยๆนะครับครับ ห้า การที่จิตมีสังขารเป็นเพราะมีความยึดมั่นถือมั่น คือจิตมีอุปาทานนะครับ ว่ามีตัวตน การที่ยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวตน เพราะมีตัณหา คือความรู้อารมณ์นะครับ ตัณหาคือความรู้อารมณ์ เช่นอยากคือราคะ ไม่อยากคือโท โมโทสะ เขามีความใคร่ในกาม เรียกว่าราคะโมหะนะครับ เรียกว่าตัณหาสามนะครับ เอาจบสักนิดนึงนะครับ อยากคือราคะนะครับ ไม่อยากคือโทสะ ความใคร่ในกามคือโมหะนะครับ เรียกตัณหาสามนะครับ อันนี้ การที่มีตัณหาสาม เพราะจิตมีบัญญัติ คือการแต่งตั้ง เช่นผู้หญิงผู้ชายดีงามหรือเลวนะครับ ครับ ที่มีบัญญัติเพราะจิตมีสมมุติ คือการอุปโลกขึ้นนะครับ คือการสมมุติให้ ของที่มีอยู่มีชื่อเรียกนะครับ จิตที่มีสมมุติเพราะมีอวิชชา ความไม่รู้ตามความเป็นจริงของโลกนะครับ อวิชชาคือความไม่รู้ตามความเป็นจริงของโลกนะครับ คือสัจธรรมนะครับ ครับ อันนี้ก็คือเป็นลำดับการเกิดนะครับ วันนี้เราจะจบเพียงสั้นๆนะครับ เราจะทิ้งท้ายไว้ที่บัญญัติสิบข้อต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งไม่มีสอง คือเอกันตาบรมสุขหรือพระนิพพานนะครับ สองบ่มีศูนย์ คือผู้อยู่เหนือทั้งเหตุอยู่เหนือทั้งเหตุและผลนะครับ สามบ่มีเปลี่ยน คือกฎของไตรลักษณ์นะครับ คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ อนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ สี่เป็นของแท้คืออริยสัจสี่ อันได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ ห้าบ่มีบ่แน่นอนก็คือขันธ์ห้านะครับ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะครับ อ่า ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับ ขันธ์ห้านะครับ รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณนะครับ ขันธ์ห้า หก อ้อนวอนอยู่ทุกเมื่อ คืออายตนะหกนะครับ ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับ เจ็ด เบื่อหน่ายโลกก็คือโพชฌงค์เจ็ดนะครับ แปด เปิดเบิดโคตรมนุษย์นะครับ เบิดโคตรมนุษย์ คือพระอริยบุคคลจำนวนแปดจำพวกนะครับ ก็คือได้แก่โสดาบันปฏิมรรคนะครับ อ่า โสดาบันปฏิผลนะครับ แล้วก็ สกิทาคามีปฏิมรรค สกิทาคามีปฏิผล เว อ่า อนาคามีปฏิมรรค อนาคามีผล แล้วก็อรหันตมรรค อรหันตผลนะครับ แปดคู่นะครับ หรือ เอ่อ สี่คู่หรือแปดบุรุษนะครับ เป็นจำนวนแปด จำแปดพวกนะครับ แปดจำพวก เก้า วิสุทธิธรรม คือนวโลกุตระธรรมนะครับ เป็นธรรมอันสูงสุดที่จะตรัสรู้ได้นะครับ สิบ จำบ่ได้เบิดบอลไปเบิดบอลมา เบิดบอลหาเบิดบอลอยู่นะครับ ก็คือไม่มีจำไม่ได้นะครับ จำไม่ได้ว่าเป็นยังไงนะครับ คือไม่รู้จะไปไม่รู้จะมายังไง คือจำไม่ได้ว่าจะไปจะมายังไง แล้วก็ไม่ไม่รู้ว่า อ่าจะหาหรือจะอยู่ยังไงนะครับครับ อันนี้คือเป็นบัญญัติสิบอย่างนะครับครับ เราจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ในวันนี้ส่วนวันพรุ่งนี้จะมาต่อกันต่อไปครับเรื่องห่วงโซ่แห่งความทุกข์นะครับ ในวันนี้ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ